สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมทีจาก Channel Funny Space and Time คลิปนี้ผมจะมาว่าด้วยเรื่อง buff ต่างๆที่มีในเกม Skullgirls Mobile นะครับ ว่ามี buff อะไรบ้างในเกมเวอร์ชัน6 โดยแต่ละ buff เนี่ยมีความสามารถอย่างไรทำงานอย่างไรจะมาอธิบายให้ฟังกันนะครับ โดยมีทั้งหมด 16 buff ดังนี้ Armor Auto Block Barrier Blessing Dead Eye Enrage Evasion Final Stand Haste Immunity Invisible Miasma Perception Regen Heavy Regen Thorn Unflinching เริ่มที่ 3 buff ก่อนนะครับ Armor ลด damage ที่ได้รับลง 20% ลบผล Armor Break ที่ติดก่อนหน้า แล้วก็สามารถให้ผลซ้อนทับกันเนี่ยได้สูงสุด 5 ระดับ ต่อมา Auto Block มีโอกาส 10% ที่จะตั้งบล็อกอัตโนมัติตอนโดนโจมตี ลบผล guard break ที่ติดอยู่ก่อนหน้านั้น สามารถให้ผลซ้อนทับกันได้ 5 ระดับ Barrier ดูดซับ damage เท่ากับ 10% ของ HP สูงสุด มันจะป้องกัน damage ทุกชนิดอย่างพวกติดเลือดออกหรือการโจมตีทางกายภาพและอื่นๆ เนี่ยสามารถให้ผลซ้อนทับกันสูงสุดได้ 5 ระดับเหมือนกัน มาดูตัวอย่าง buff กันเลยดีกว่า 3 อันนี้มี Armor Auto Block และ Barrier ที่จะโชว์ โอเค ผมใช้ Robo Fortune Blue Screen ครับ เจอกับ Model Leader Annie ซึ่งก็เป็นตัวที่หนาอันดับต้นๆของเกมนี้เลย โอเคบล็อกไว้ก่อน ตอนนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับบล็อกไปก่อน แต่ตอนนี้ผมมี stack Armor สูงสุด 5 ระดับแล้วเห็นไหมครับ damage เนี่ยแทบไม่ขึ้นเลย เพราะว่ามันซ้อนกันสูงสุด 5 ระดับ ระดับหนึ่งเนี่ยมันป้องกัน 20% พอ 5 ระดับปุ๊บก็ป้องกัน 100% เลยทีเดียว ศัตรูเนี่ยติดมี auto block ด้วยแหละครับ แต่เนี่ยเดี๋ยวจะเห็นว่าศัตรูได้รับ barrier เห็นไหมปุ๊บ barrier เนี่ยจะเป็นตัวเหมือนเลือดที่เพิ่มขึ้นมาอีกหลอดหนึ่งที่ป้องกันเรา ต่อมาเนี่ย stack armor เห็นไหมครับอย่างที่ผมอธิบายไป พอเป็น 5 ปุ๊บก็เท่ากับตีศูนย์พอ armor ออกปุ๊บโดนศัตรูสวนทีเดียวเห็นไหมครับเจ็บหนักเลยทีเดียว ตอนนี้ก็ต้องบล็อกไปก่อน ความสามารถของ Robo Fortune เนี่ยถ้ามันไม่ล้มเนี่ยเวลาผ่านไปเรื่อยๆมันจะได้ stack เกราะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนสูงสุด 5 เนี่ยครับ นี่ครับเห็นไหม auto block พอเราตีปุ๊บศัตรูจะมีโอกาสบล็อกเองอัตโนมัติ ถ้าทั้ง3 buff แรกก็จะประมาณนี้โอเคไหมครับนี่ติดเป็นศูนย์ที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้แต่พอ จังหวะ นอนลงปุ๊บ buff หายเราก็จะโดนตีเข้าเหมือนเดิม โอเค3 buff แรกก็ประมาณนี้นะครับ3 buff ต่อมา Enrage เพิ่ม damage 20% ลบผล Cripple ที่ติดมาก่อนหน้า สามารถให้ผลซ้อนทับกันได้สูงสุด 5 ระดับ Blessing เมื่อได้รับ damage ถึงตาย HP เนี่ยเหลือ 0 จะทำให้ฟื้นกลับขึ้นมาพร้อม HP 10% ต่อจำนวน Blessing ที่ซ้อนทับกัน โดยสามารถให้ผลซ้อนทับกันสูงสุดเนี่ย 5 ระดับ Immunity ป้องกัน debuff ทั้งหมดที่จะได้รับต่อมา มาดูตัวอย่างต่อนะครับ ผมใช้ Parasol Shuttle เนี่ย เห็นไหมครับ ได้ Enrage และเป็นตัวที่ ให้ Enrage ได้ง่ายมาก ก็คือทำให้ตัวมันโจมตีแรงขึ้นนะครับปึ๊บ เวลาตัวเลข damage ขึ้นสีส้มนะแสดงว่าเป็น damage ที่ได้จาก buff Enrage นะครับ ส่วนอันนี้ศัตรูเนี่ยขึ้น Blessing เดี๋ยวผมจะลองตีศัตรูให้ตายดูเห็นไหมครับปุ๊บมี Blessing 1ก็ฟื้น HP มา 10% ถ้ามี Blessing 2 อันซ้อนกันก็เป็น 20% เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองให้ศัตรูเนี่ยตีให้ตัวผมตาย เพราะตัวผมก็มี Blessing 1ระดับเหมือนกัน ดูว่ามันจะฟื้นขึ้นมาไหม นี่ปล่อยเลยนะครับ ปล่อยให้มันตีไปเรื่อยๆ เราไม่ต้องทำอะไร ถ้าให้สังเกตนะครับ ไอ้ Love Craft เนี่ยศัตรูที่เป็น Squidly เนี่ย เวลาเราเข้าใกล้เราจะติด debuff ด้วย นี่ครับ พอตายปุ๊บฟื้นขึ้นมา 10% ตาม Blessing ที่มี ผมเปลี่ยนตัวมาครับ เอามาสู้ ต่อไปเนี่ย ก็จะเตรียมใช้ immune โอ้ โดน Blockbuster ทำให้ตายที่ป้องกันไม่ได้ครับ ถ้าแบบเมื่อกี้เนี่ยจะกดบล็อกไม่ได้ ปุ๊บผมกด immune ที่ความสามารถมันคือป้องกัน debuff ที่จะขึ้นเห็นไหมครับ พอเข้าไปตีปุ๊บเนี่ยไม่มี debuff ใหม่ติดเลย โอเค ใน3 buff ที่โชว์สาธิตนี้ก็น่าจะเข้าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันได้ง่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวไปดู buff ต่อไปกันเลย แต่ขอเคลียร์นี้ให้ครบก่อน นี่กด Blockbuster กลับ จบแล้ว2 buff ต่อมา Evasion ความสามารถมันก็คือหลบการโจมตีและปฏิกิริยาการโดนตีคือพวกชะงัก แล้วก็สามารถให้ผลซ้อนทับกันเนี่ย 5 ระดับ Unflinching ป้องกันการชะงักจากการโดนโจมตีทั้งหมด ไม่มีผลถ้าโดนโจมตีอยู่กลางอากาศ แล้วก็ไม่มีผลกับท่า Blockbuster ท่า Blockbuster ก็คือท่าที่เป็นสี่เหลี่ยม ถ้าศัตรูกดใช้ปุ๊บ มันจะโดนโจมตีอยู่ดี มาดูตัวอย่างต่อนะครับ ผมใช้เป็น Peacock Visit of Fox เห็นไหมครับ เมื่อกี้มันขึ้น Evasion แป๊บหนึ่ง เมื่อกี้เราก็เลยหลบฮิตการโจมตีนั้นได้ แล้วก็โจมตีสวนกลับไปได้ ปุ๊บอ๋อพลาด โอ้โห โดนสวนกลับทีเดียวตายเลยครับ อันนี้เป็นพาโลโซระดับ Diamond ก็แข็งแกร่งเป็นธรรมดานะ ผมใช้ซิลิเวล่ามาแก้ครับ นี่ขึ้น Unflinching แล้ว ที่เราจะไม่มีการชะงักถ้าเราโดนตีนะครับ แต่ข้อควรระวังก็คือมันจะยังโดน damage ด้วยนะครับ ถึงแม้มันจะไม่ชะงัก เนี่ยอยากให้สังเกตว่าเวลาเราตีเนี่ย พอเราตีไปเนี่ยเห็นไหมครับศัตรูเนี่ยจะมีการชะงักให้เราต่อ combo แต่ถ้าเรามี Unflinching ติดอยู่เนี่ย เราจะไม่มีอาการชะงักไว้สวนกลับได้ แต่อย่าลืมนะครับว่ามันต้องระวังด้วย เพราะการสวนกลับนั้นนะเราโดน damage ด้วย แค่เราไม่ชะงัก เห็นไหมครับ ไม่ชะงัก โอเค อันนี้น่าจะเคลียร์ได้เรียบร้อยปึ๊บตีต่อยเตะลงไปดู buff ต่อไปเลย เดี๋ยวให้ดู Evasion อีกครั้งนะครับ ส่วน buff ใหม่คือ Haste เพิ่มความเร็วในการโหลดท่า Blockbuster ท่ากรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ให้เร็วขึ้น 100% ลบผล slow ที่ติดก่อนหน้า ต่อมา Dead Eye การโจมตีเนี่ยจะไม่สนพลังป้องกันของฝ่ายตรงข้าม และไม่สนผลของ Auto Block Unflinching Evasion หรือ Thorn คือทำให้โจมตีได้โดยไม่สนผลของ buff ของศัตรูที่ติดอันนี้อยู่เลย มาดูตัวอย่างกันต่อเลย ผมใช้เป็น Werewolf Snake Bite นะครับ ตัวนี้มันจะมี Evasion เดี๋ยวต้องอธิบายท่า Blockbuster ก่อนนะครับ เห็นท่าสี่เหลี่ยมไหมนั่นคือท่าที่เรียกว่า Blockbuster ท่า Blockbuster เนี่ยมันจะขึ้นได้จากการที่เราตีหรือเราโดนโจมตี ส่วนไอ้ buff ที่จะเห็นต่อไปเนี่ยมันคือ Haste คือถ้าเราติดแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะเนี่ยครับที่ศัตรูกับตัวเรามีเนี่ยพอตีแล้วเนี่ยเราจะโหลดเร็วขึ้น ทั้งโดนโจมตีแล้วก็โดนแล้วก็ตีเขาด้วย มันก็จะเร็วขึ้นเหมือนกันปุ๊บนี่ครับผมเปิด Evasion แล้วเห็นไหมครับ มันจะหลบการโจมตีทั้งหมดได้ โดยที่เราไม่ได้รับ damage เลย โอเคก็เหลืออีก buff หนึ่งก็คือ Dead Eye นะครับนี่ครับผมทำให้ศัตรูเกิด Thorn และไอตัวเพนวิวตัวนี้มันจะมี Thorn เดี๋ยวรอเอา buff แป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับพอตีเข้าไปเนี่ยถ้าเรายังไม่มี Dead Eye เราจะเจ็บ แต่พอเรามีปุ๊บ โอเครอจังหวะนิดนึง นี่ครับตีเห็นไหมครับมันจะตีเข้าที่มันขึ้นคำว่า Dead Eye เนี่ยแสดงว่าความสามารถเราติดแต่ที่เห็นเนี่ยเลือดลดด้วยอาจเป็นเพราะความสามารถของเพนวิวครับ3 buff ต่อมา 1 Final Stand ทำให้ HP ของเราไม่มีทางลดต่ำกว่า 1 หรือก็คือทำให้เหลือ 1 ตลอดผลของ buff ป้องกันการตายจาก curse ที่เรียกว่า Doom curse เนี้ยมีผลทำให้ถ้ามันครบเวลาปุ๊บตัวละครเราจะบังคับตายทันที แต่ Final Stand ป้องกันได้ ต่อมา Miasma buff นี้เอาหน่อย ดูดเลือดศัตรู 1% เมื่ออยู่ใกล้ศัตรู และเพิ่มเลือดเรา 1% ต่อวินาที อีกทั้งดูด Blockbuster Meter 1% เมื่ออยู่ใกล้ศัตรู และได้รับ Blockbuster Meter 1% ต่อวินาที สามารถให้ผลซ้อนทับกัน 5 ระดับ สรุปง่ายๆคือ ดูดเลือดและ Blockbuster ของศัตรูเนี่ยมาเป็นของเรา ดูดเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย ต่อมา Thorn สะท้อนการโจมตีทางกายภาพ 20% กลับไป ต่อจำนวน Thorn ที่มี สามารถให้ผลซ้อนทับกันได้ 5 ระดับ มาดูตัวอย่างกันต่อนะครับ ผมใช้เป็นฟูกะ ตัวนี้ เพราะมันให้ buff ได้เยอะ ดูกันครับ เดี๋ยวตั้งแต่ตอนแรกเห็นไหมครับ เราโดนโจมตีปุ๊บเราได้ Final Stand แล้ว Final Stand เนี่ยได้จาก buff จากวาเลนไทน์ตัวสีขาวเนี่ย เห็นไหมครับ เดี๋ยวค่อยสังเกตดูนะครับว่าถ้าโดนโจมตีไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าผลของ Final Stand ยังอยู่ เลือดเราจะไม่มีทางต่ำกว่าหนึ่งแต่พอ ถ้าผลหมดปุ๊บนี่ผลหมดปุ๊บเราตายทันทีเห็นไหมครับโอเค ผมขอแก้สถานการณ์แป๊บหนึ่ง รอ วาเลนไทน์ออกมาปุ๊บ จะเอาวาเลนไทน์ออกมา เพื่อ ฟื้นเพื่อนให้มานะครับ ตัววาเลนไทน์มีความสามารถนี้จากท่าบล็อกบัสเตอร์ของ ตัววาเลนไทน์ จะสามารถชุบชีวิตเพื่อนได้ ชุบชีวิตมาแล้ว ผมใช้ดูอีกทีนี่ครับไอ้ฟูกะตัวนี้มันจะมีทั้ง Thorn กับ Miasma เดี๋ยวดูความสามารถของ Thorn ก่อนเห็นไหมครับ ถ้าศัตรูตีมาปุ๊บเนี่ยศัตรูได้รับบาดเจ็บสะท้อนของผลของ Thorn เนี่ยกลับไป ส่วนผลของ Miasma เนี่ย ถ้าเราอยู่ไกลเนี่ย มันจะไม่มีผล เราต้องเข้าไปใกล้ๆก่อน ให้สังเกตที่ศัตรูเนี่ยจะเลือดลดด้วย และ Blockbuster ของศัตรูก็จะลดเหมือนกัน อย่าง stack เนี่ยขึ้น 4 ก็แสดงว่า ทั้งศัตรูเนี่ยลด เป็นเปอร์เซ็นต์เป็นวินาทีนะครับ ก็คือลดทีละ 4% Blockbuster Mister ก็ลดไป 4% โดยทั้งหมดเนี่ยจะมาเพิ่มให้เรา จากความเห็นของผมนะครับ buff เนี่ยก็เป็น buff ดีอันดับต้นๆในเกมนี้เลยทีเดียว ครับ แป๊บเดียวเราก็ดูดเลือดฟื้นเลือดมาได้แล้วจาก Miasma จาก 2%เราก็ดูด 4% แล้วทำให้ศัตรูใช้ท่า Blockbuster ไม่ได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวไป buff ต่อไปเลย 3 buff ต่อมา Invisible ป้องกัน damage ที่ได้รับทั้งหมดและ damage จาก Bleed Bleed ก็คือการที่เราติดเลือดออก เลือดลดตลอดเวลา ต่อมา Regen heal เลือด 1% ต่อวินาที ลบผลของ Bleed และ Heavy Bleed ที่ติดมาก่อนหน้า สามารถให้ผลซ้อนทับกันได้ 5 ครั้ง ต่อมา Heavy Regen อันนี้จะ heal เลือดเป็น 2% ต่อวินาที ลบผล Bleed และ Heavy Bleed เหมือนกับ Regen เลย แต่ว่าจะไม่มีผล ซ้อนกันได้ คือ Heavy Regen เนี่ยจะให้ผลอันเดียว แต่ Regen และ Heavy Regen เนี่ยให้ผลพร้อมกันทั้ง2 buff พร้อมกันได้ มาดูตัวอย่างกันต่อเลย เดี๋ยวอธิบาย ผลเสียของด่านนี้ก่อน คือตัวละครทุกตัวที่เราเล่นเนี่ย มันจะติด เลือดออกเนี่ยแบบถาวร พวก buff อะไรพวกนี้มันก็จะมีการติดแบบถาวรด้วยเหมือนกัน อาจจะตอนแรกเนี่ยแสดงว่าเราเลือดเราเนี่ยมันจะลดไปตลอดเวลาเห็นไหมครับ เนี่ยพอสับตัวปุ๊บนี่ได้ buff Regen เห็นไหมครับ เลือดเราจะไม่ลด เพราะว่ามันไปหักล้างกับ เอฟเฟกต์ Bleed พอดี ปกติแล้วมันต้อง heal แต่ว่าเลือดเราไม่ลดให้ดูที่ศัตรูครับเลือดต้องลดตลอดเวลาเห็นไหม เดี๋ยวจะให้ดู buff ต่อไปก็เป็น Invisible คือ Cerebella ตัวนี้จะมีเดี๋ยวผมปล่อยให้มันตายก่อน เห็นไหมครับ heal กับ Regen กับ Heavy Regen เนี่ยมันให้ผลพร้อมกันได้ โอเคพอตายปุ๊บเห็นไหมครับ Invisible มาตีไม่เข้า ตีไม่เข้าเลยเลือดก็ไม่ลด เพราะว่ามันป้องกัน Effect Bleed ด้วย โอเค เดี๋ยวตีไปก่อน นี่ครับ Heavy Regen มันจะ heal 2% ใช่ไหม มันก็หักลบกับ Bleed 1% ก็คือยังไงก็เราได้ heal เหนือกว่าศัตรูแน่นอน โอเคชกฟรีไป โอเคสับตัวเห็นไหมครับ ถ้าสับตัวเราได้ regen เนี่ยมันเป็นความสามารถของมาเลไทไอซ์ฮอตเนี่ยนะครับ ส่วนมาเลไทตัวเขียวอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ความสามารถมันก็คือจะให้ Immunity กับ Heavy Regen โอเค เห็นไหมครับนี่ครับได้แล้ว โอเค ตีไปก่อน โดนศัตรูใช้ท่าจับ ท่าเมื่อกี้มัน บล็อกไม่ได้ โอเค กลับไป ปิดด้วยซิลิเวล่า บล็อกไว้ก่อน โอเค โอเคครับ อันนี้ผมจะแสดงความต่างของ buff Unflinching กับ Invisible นะครับ ว่ามันต่างกันอย่างไรให้ดูนะครับ มาดูตัวอย่างกันเลย ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น Annie Triple Threat Annie ตัวนี้จะมีความสามารถให้ Invisible ได้ แต่ว่าต้องรอ Charge Star Power ก่อน ก็ตีปกติไปก่อน อันนี้เราก็ยังอยู่กับดาบที่ให้ผลเสียเป็น bleed ถาวรนะครับ ก็คือเลือดเราลดตลอดเวลาเหมือนเดิม โอเค ปึ๊บ โอเคบล็อก อันนี้เราก็รอตีเก็บ Star Power Meter ไปเรื่อยๆ โอเค ตี โอเค Star Power ใกล้ครบแล้ว เดี๋ยวผมเปิดยังไม่ได้นะครับ เป็น Immune Hat ปิด เปิดใหม่ ยังไม่ใช่ ได้แล้ว Invisible เห็นไหมครับ ก็คือเราอาจจะมีชะงักเหมือนเดิม แต่ damage ทั้งหมดเนี่ยเราจะไม่ได้รับเลย นะครับ เป็นศูนย์หมด ผลเสียของเลือดออกเนี่ย ก็ไม่มีผลกับเราเห็นไหมครับ แต่พอ buff หมดแล้วก็ กลับมาเลือดลดเหมือนเดิม ตีนี้ให้ตายก่อนปุ๊บเดี๋ยวผมใช้เพนวิวตัวนี้ครับ เพนวิวตัวนี้มันจะมี unflinching ด้วย เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวพอไปตี มันจะไม่มีการชะงักแต่ว่าได้รับ damage เหมือนเดิม อันนี้เป็นข้อควรระวังของ unflinching นะครับ ว่าเราจะได้รับ damage ด้วย โอเค เดี๋ยวไปต่อกันเลย มาถึง buff สุดท้ายแล้วนะครับ Precision การันตีว่าการโจมตีครั้งถัดไปจะติด Critical แล้วก็ Precision Hit จะทำให้ความสามารถเฉพาะตัวของศัตรูไม่ทำงาน สามารถให้ผลซ้อนทับกันได้ 5 ครั้ง มาดูตัวอย่างกันต่อเลย ผมใช้เป็น Beowulf Dragon Brawler ตัวนี้มันจะมี Perception นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็กำจัดไปก่อน พวกนี้ บล็อก จับทุ่ม บล็อกไว้ปึ๊บเฮ้ย ถอยไกลไม่พอ ตีไปก่อนครับ ใจจับศัตรูแก้บล็อก บล็อกไว้บล็อกไว้ ตี ปึ๊บ เมื่อกี้ศัตรูติด blessing เห็นไหมครับมันฟื้นขึ้นมา เดี๋ยวซอฟดูก่อน เดี๋ยวความสามารถของวาเลนไทน์คิวจอยนะครับ เห็นไหมมันจะบอกว่า ในหนึ่งรอบเนี่ย ถ้ามันตายมันจะฟื้นเพื่อนทุกคนที่ตายไปแล้วมา 25% เราเปิด Perception ปุ๊บ ตีติดคิและก็ไม่มีการฟื้นเพื่อน ความสามารถของ Perception เป็นแบบนี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับคำอธิบาย buff ต่างๆ ทั้ง 16 buff ในเกม Skullgirls Mobile ถ้าเพื่อนๆผู้รับชม อยากให้เพิ่มเติมตรงส่วนไหนก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้เลยนะครับ ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นคลิปที่พูดถึง debuff แต่ว่าถ้าอยากให้นำเสนอ ข้อมูลส่วนไหน ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกก่อนได้ ผมจะอาจจะพิจารณาทำตามคอมเมนต์ก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ